นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตนาโจทยัตตานัง ปฏิมังเสตมัตตนา อัตตโน วะอเวกยะกตานิอักตานิจาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะชี้ทางแห่งการประพฤติ การปฏิบัติแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพื่อความเป็นไปของคนที่ดี ตามฐานะของบุคคลเกื้อกูลอุดหนุน แก่ความประพฤติธรรม และสมควรแก่เวลา ในวันนี้ เป็นวันขึ้น9 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง เป็นการเทศน์ในไตรมาส กัณฑ์ที่ 7 โดยมีคุณโยม ชุติกรบุญเรือง คุณแพทย์หญิง พัฒนีศรีตจิต คุณณชยาตันตกูลและครอบครัว คุณพยาวบุญเลิศและครอบครัว คุณทิพยวดีเทศสีแดงและครอบครัวซึ่งได้มารวมกันทั้งหลาย ที่ได้กล่าวมานี้ได้มาเป็นเจ้าภาพในการที่จะแสดง การเทศในการแสดงพระธรรมเทศนา ในไตรมาสกัณฑ์ที่ 7 นี้ ได้ดำเนินความดังต่อไปนี้ ชั้นคนทั้งหลายบรรดาที่มีอุบัติขึ้นแล้วในโลก มีความหมายหลากหลายจำพวก แต่เมื่อ จัดแบ่งสรรกันตามความนิยมในทางพุทธศาสนา พระบรมศาสดาทรงแบ่งคนในโลกออกเป็นสองพวกก็คือ คนดีพวกหนึ่งคนชั่วอีกพวกหนึ่ง คนดีก็ได้ชื่อว่าสัตบุรุษ คือ คนสงบ เรียบร้อยบ้างเรียกว่าบัณฑิต คนฉลาดบ้างเรียกว่ากัลยาณชนคือคนที่มีอัธยาศัยงดงามบ้าง คนที่ไม่ดีก็เรียกว่าอสัตบุรุษคือคนไม่เรียบร้อย คนเกเร คนเกกะเกเรบ้าง เรียกว่าคนพาลบ้างคนโง่เขลาบ้างเรียกว่าบาปชนหรือคนบาป คือคนมีอัธยาศัยรามกเลวทรามบ้าง การที่พระองค์ทรงแบ่ง คนในโลกออกเป็นสองประเภทนะพวกของจำพวกนี้ ทรงถือเอาความประพฤติปฏิบัติ คือความดีและความชั่วเป็นหลัก กล่าวคือ คนที่มีความประพฤติปฏิบัติที่ดี ก็เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นจัดว่าเป็นคนดี เรียกว่าสัตบุรุษ บัณฑิตหรือว่ากัลยาณชน ฝ่ายคนที่มีความประพฤติชั่วเสียหาย ทำให้เกิดโทษเสียประโยชน์ตนและผู้อื่นจัดเป็นพวกที่ว่าคนไม่ดีเรียกว่าอสัตบุรุษ หรือปาปชน สมด้วยสุภาษิต ที่ว่าณสัจจา วสโรโหติณ สัจจา โหติพรามโน เป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ เป็นคนดีเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ กัมมุนา วัสโรโหติ กัมมุนาโหติพรามโน เป็นคนเลวเพราะว่ากรรม คือการกระทำเป็นคนดีเพราะว่าการกรรมก็คือการกระทำดังนี้ การที่ถือเอากรรมก็คือการกระทำของตนเอง ได้แก่ความประพฤติของตนเป็นเกณฑ์ สำหรับจัดแบ่งบุคคลเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเช่นนี้ เป็นการยุติธรรมอย่างยิ่ง ไม่มีโอกาสที่ใครจะค่อนว่า ค้านติงอย่างไรก็ได้ เพราะโลกนิยมความประพฤติดี ติเตียนความประพฤติชั่ว เสียหายเพราะว่าเหตุที่ว่าความประพฤติดี เป็นคุณเกื้อหนุนกุนเจือโลก ความประพฤติชั่วเป็นโทษล้างผลาญโลก แม้ความนิยมของโลก ก็มีอยู่เช่นนี้ก็ดีก็จริงแต่ก็ไม่เป็นเครื่องป้องกันกำจัดความประพฤติชั่วให้สูญสิ้นไปได้ เพราะปกติของคน โดยมากมัก จะชอบติดคนอื่น ชอบติคนอื่นไม่ชอบติตัวเอง ในเมื่อประพฤติไม่ดีเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ตนเองก็ไม่มีทางที่จะกลับประพฤติดีได้เพราะเหตุนี้สมเด็จพระพุทธชินสีห์ผู้มีหน้าที่สอนคนให้ประพฤติดีจึงตรัสสอนให้โจทย์ตัวเอง โดยพระพุทธภาษิตที่ว่า อัตนาโจทยตนัง จงโจทย์คือทักท้วง ตักเตือนตัวเองดังนี้ โดยอธิบายความว่า บุคคลทุกคน อยากที่จะเป็นคนดีด้วยกันทั้งสิ้นไม่มีใครอยากเป็นคนชั่วคนเลวคนทราม การที่ตน จะเป็นคนดีได้ก็เพราะว่าตนเองเป็นต้นเหตุ คือ ตนเองเป็นผู้ประพฤติดี จะให้ผู้อื่น ทำแทนไม่ได้ แม้การที่ตนจะเป็นคนไม่ดี ก็เพราะว่าตนเองเป็นต้นเหตุเป็นเหมือนกัน แม้ผู้ อื่นจะหวังดีช่วยแนะนำพร่ำสอน ทักท้วงตักเตือนอยู่เสมอ ถ้าตนเองไม่เอาใจใส่ประพฤติตามก็ไร้ประโยชน์ แม้ไม่มีใครช่วยทักท้วง ตักเตือนก็ตามแต่ตนเองมีสติตักเตือนตนเองอยู่เสมอ ก็เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้ง คนให้อยู่ในเขตแห่งความประพฤติดีไม่มีช่องโอกาสที่จะน้อมไปในความประพฤติชั่วได้ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลมีสติคอยทักท้วง ตักเตือนตนเอง จึงนับว่ามีคุณมาก เป็นเครื่องรักษาตนให้เป็นคนที่ดีอยู่เสมอ การที่ตนเองรู้ว่าไม่ดีแล้วยังขืนประพฤติ คือถือว่าเป็นความล้มเหลวของการเรียนรู้อย่างหนึ่ง สมด้วยสุภาษิตที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เช่นนั้นแล้วก็หมายถึงคนที่มีความรู้แต่ไม่ใช้ความรู้ให้สำเร็จประโยชน์แก่ตน คือคนที่รู้ ว่าไม่ดีแล้วยังขืนประพฤติตนเอง ลงไปนั้นการที่มีสติตักเตือนทักท้วงตัวเอง <coughs> ได้นั้นก็จะจำต้องจะอาศัยการเล็งเห็นความผิดชอบชั่วดี ในตนเองเป็นเหตุเสียก่อน ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะทักท้วงตักเตือนอย่างไร การที่จะเล็งเห็นความผิด ชอบชั่วดีในตนเอง ก็จะต้องอาศัยการหมั่นพิจารณาตรวจตาตัวเองอยู่เสมอจึงจะรู้ว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่ว่าเป็นการที่ทำได้ยากเพราะว่าตนโดยมากชอบ ดูคนอื่นมากกว่าดูตัวเอง เพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายการที่เพ่งโทษคนอื่นคอยจับผิดตัวเขา แม้ตนเองจะประพฤติไม่ดีอยู่ก็ไม่รู้สึก หรือรู้สึกแล้วแต่ปกปิดซ่อนเร้นไว้เสีย เอาใจใส่แต่ที่จะจับผิด แต่จับผิด โพลธนาว่าผู้อื่นเช่นนี้เรียกว่าชอบดูคนอื่นส่วนการที่เห็นคนอื่นประพฤติดี หรือไม่ดีแล้วน้อมนำมาเทียบเคียงกับตนตรวจดูว่าเราประพฤติดีเหมือนเขาหรือไม่ เราประพฤติไม่ดีเหมือนเขาอีกหรือไม่อย่างนี้เช่นนี้ก็รู้เรียกว่าดูตนเอง เป็นการที่มีประโยชน์แก่ตนเอง คือเมื่อเห็นว่าตนประพฤติดีก็จะเกิดมีปิติปราโมทย์ว่า เราเป็นผู้ประพฤติดีเหมือนกัน ชักชวนให้เกิดอุตสาหะเอาใจใส่ประพฤติดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากเห็นว่าตนประพฤติไม่ดีก็รีบละเสีย แล้วกลับตัวกลับใจมาประพฤติตัวประพฤติตนให้ดีต่อไป เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พิจารณาตรวจตาตนเองโดยพระพุทธสุภาษิตที่ว่า ปฏิมังเสตมัตตนตนาจงพิจารณา ตนจงพิจารณาตนด้วยตนเองดังนี้ การพิจารณานั้น ได้แก่มีสติพิจารณาตนเองว่า เราเป็นคน ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไร มีคุณลักษณะประจำตัว บริบูรณ์ด้วยบริบูรณ์หรือว่าบกพร่องอย่างไร การที่พิจารณาตนเองนี้ มีทางที่จะพรรณนาหลายประการ โดยสมควรแก่ฐานะของตนตามที่เป็นอยู่ เนื่องด้วยความเกี่ยวข้อง กันกับทางธรรมชาติแห่งหมู่มนุษย์หมู่ชนทั้งหลาย คือ เป็นบุตรธิดาเป็นบิดามารดาเป็นภรรยาสามี เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้น้อยเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นมิตรเป็นพลเมืองเป็นพระมหากษัตริย์เป็น พุทธศาสนิกชน หน้าที่อันเป็นที่อันคุณมีคุณลักษณะประจำตัวของตนของบุคคลเหล่านี้ ย่อมมีตั้งต่างๆนานากันออกไปคือ บุตรธิดามีหน้าที่5อย่างก็คือ ปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดา 2. ช่วยทำกิจของท่าน 3. ดำรงวงศกุลมิให้ตกต่ำ 4. ประพฤติตนให้เป็นผู้สมควรได้รับทรัพย์มรดก 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน บิดามารดาก็จะมีหน้าที่ต่อบุตรธิดา5ประการด้วยกันก็คือ 1. ห้ามบุตรธิดามิให้กระทำความชั่วเลวทราม 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้บุตรและธิดาศึกษาศิลปวิทยาตามสมควรแก่กาลเวลาและฐานะ 4. จัดหาสามีและภรรยาที่สมควรแก่กันและกัน ให้กับบุตรและธิดา 5. มอบทรัพย์สมบัติ ให้ในสมัยเมื่อที่เห็นสมควรแก่การที่จะได้รับทรัพย์สินและมรดกต่างๆ สามีก็มีหน้าที่ต่อภรรยา5อย่างด้วยกัน คือ 1. ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาอย่างเปิดเผย 2. ไม่ดูหมิ่นล่วงเกิน 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. มอบความเป็นใหญ่ในเรือนให้ 5. ให้เครื่องประดับและตกแต่งกายตามสมควรแต่ฐานะ ภรรยาก็มีหน้าที่ต่อสามี5อย่างด้วยกันก็คือ เป็นแม่เรือนหรือว่าแม่ศรีเรือนที่ดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีให้ดี 3. ไม่ประพฤตินอกใจสามี 4. รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ 5. ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง <coughs> ผู้ใหญ่ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นั้นก็จะมีหน้าที่ต่อผู้น้อย5ประการด้วยกันคือ 1. จัดงานให้ทำพอสมควรแก่กำลัง 2. ให้อาหารและรางวัล 3. รักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย 4. แจกของมีรสอันแปลกให้กิน 5. ปล่อยในสมัยเช่นในคราวที่ว่านักขัตฤกษ์หรือในคราวที่ทำนุบำรุงทำบุญกุศล หรือเทศกาลอื่นๆอันสมควร ผู้น้อยก็มีหน้าที่ต่อผู้ใหญ่5ประการด้วยกันก็คือ 1. ขึ้นทำการ1ลุกขึ้นการทำงานก่อนท่าน 2. เลิกการงานทีหลังท่าน 3. ถือเอาแต่สิ่งที่ท่านให้ 4. ตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น 5. นำคุณของท่านไปสรรเสริญในที่ต่างๆ เท่าที่เราจะทำได้ บรรดาศิษย์ ก็จะมีหน้าที่ห้าประการด้วยกันก็คือ 1. มีความเคารพด้วยการลุกขึ้นยืนรับเป็นต้น 2. คอยรับใช้ครูบาอาจารย์หรือ 3. มีความเชื่อฟังในคำสอนของครูบาอาจารย์ 4. บำรุงท่านตามกำลังที่ตนมีและเวลาที่ตนว่าง 5. ตั้งใจเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพในเมื่อท่านสอน ครูอาจารย์ก็จะมีหน้าที่5ประการด้วยกันต่อศิษย์นั้นก็คือ 1. แนะนำแต่สิ่งดีๆคือตั้งใจแนะนำโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก 2. ให้เรียนดีคือเปิดโอกาสให้เราเรียนเต็มที่ ไม่เอาแต่ใช้การงาน 3. บอกศิลปวิทยาให้สิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพรางใดๆ 4. ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง 5. ทำการป้องกันในทิศทั้งหลาย คือ ศิษย์จะไปในทิศไหนก็ช่วยให้ความสะดวก มิตรก็มีหน้าที่ต่อกัน4ประการก็คือ 1. เป็นคนที่มีอุปการะต่อกัน 2. เป็นคนร่วมสุขร่วมทุกข์กันได้ 3. เป็นคน แนะนำประโยชน์ต่อกันและกัน 4. เป็นคนที่มีความรักใคร่ ต่อกันและกัน พลเมืองที่ดีก็จะมีหน้าที่5อย่างด้วยกันก็คือ มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของตน ไม่ทำตนให้คนต่างชาติดูหมิ่นได้ 2. เคารพต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายไม่หลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืน 3. เลี้ยงชีพโดยชอบธรรม 4. เต็มใจแบ่งส่วนรายได้ของตนออกเป็นส่วนกลาง สำหรับบำรุงและรักษาอิสรภาพแห่งชาติและประเทศของตน 5. ในยามศึกสงครามแม้ชีวิตก็ยอมสละเพื่อรักษาอิสรภาพได้ และสันติภาพสันติสุขแก่ประเทศชาติของตนได้ พระมหากษัตริย์มีหน้าที่ต่อประชาราษฎร10ประการก็คือ 1. ทานการให้ทาน การให้ทานเป็นการอุดหนุนผู้ที่ควรอุดหนุน 2. ศีลคือการตั้งใจรักษาความประพฤติตนให้ดีงดงามอยู่และเว้นจากการเบียดเบียน 3. ปริจาคะคือการบริจาคอุดหนุนทั่วไป ไม่จำกัดแก่หมู่ และสถานที่สมควร 4. อาชวะก็คือ ความเป็นผู้ที่มีพระทัยเที่ยงตรง 5. มัทวะก็คือความเป็นผู้มีพระอัธยาศัยอ่อนโยน 6. ตปะก็คือ ตปะอำนาจเป็นเครื่องปราบปรามความชั่ว รวมทั้งคน ชั่วด้วย 7. อโกธะคือความไม่โกรธให้ได้แก่ความเป็นผู้ที่มีเมตตาหวังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาราษฎร 8. อวิหิงสาคือการไม่เบียดเบียนได้แก่ความเป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณช่วยปลดเปลื้องทุกข์ของประชาราษฎรได้ 9. ขันติคือความอดทนอดทนต่อสิ่งยั่วยุตั้งต่อหน้าและลับหลังอดทนต่อสิ่งที่ว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าไม่ถูกใจก็ต้องอดทนในขันติตัวนี้ อันที่10อวิโรธนะ คือการไม่พิโรธ คือ การไม่ทำผิด จากคำนองทองธรรม หรือไม่แสดงความกำเริบให้ปรากฏด้วยอำนาจด้วยความยินร้าย พุทธศาสนิกชนที่ดีฝ่ายคฤหัสถ์คืออุบาสกอุบาสิกา มีหน้าที่5ประการด้วยกันที่จะประพฤติปฏิบัติต่อพระพุทธศาสนา คือ 1. มีหน้าที่ เป็นคนที่มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนาในคำสอนของพระบรมศาสดา 2. เป็นผู้มีศีลที่บริสุทธิ์ ผู้ที่ใฝ่คว้าหรือว่าผู้ที่ฝักใฝ่ในศีลอันให้บริสุทธิ์นั้น 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อ ให้เชื่อกรรมไม่เชื่อโชคลางต่างๆ 4. ไม่แสวงบุญนอกเขตพุทธศาสนา 5. แสวงบุญแต่ในพระพุทธศาสนา ฝ่ายบรรพชิตเล่าก็คือภิกษุและสามเณรมีหน้าที่ ต่อพระพุทธศาสนา 4 ประการคือ ประการที่ 1มีมือเท้าและตนอันสำรวมแล้ว ประการที่ 2ยินดีในภาวนา ประการที่ 3มีจิตอันมั่นคง ไม่เอ็นเอียง ไปทางใดทางหนึ่ง ก็คือ มีจิตอันมั่นคงเที่ยงตรงต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อันที่ห้าพอใจในธรรมวินัยก็คือ ให้พอใจประพฤติในธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ ทั้งสี่ประการนี้ก็คือหน้าที่ของพระภิกษุและสามเณรที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบทอดต่อไปได้ บุคคลผู้อยู่ในฐานะเช่นใด จะเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยหน้าที่ก็เป็นอันว่าคุณลักษณะแห่งฐานะนั้นๆก็ด้วยเป็นผู้ที่มีสติคอยตรวจตราหน้าที่ ของตนอยู่เสมอ แล้วต่างก็จะ เป็นคนดีตามฐานะของตนของตน ควรที่จะได้นามว่าสัตบุรุษ บัณฑิต กัลยาชน ตามคุณธรรมของตนของตนและต่างก็จะบรรลุความสวัสดีทั่วหน้ากัน สรุปความว่าที่เรียกว่าคนดี เพราะว่าประพฤติดีที่เรียกว่าคนไม่ดีเพราะว่าประพฤติไม่ดี ทุกคนอยากเป็นคนดีการที่จะเป็นคนดีก็ต้องทำหน้าที่ คือ 1. ทักท้วงตนด้วยตนเอง 2. พิจารณาตรวจตาตนเอง 3. เห็นความประพฤติบกพร่องของตนเองแล้วรีบปรับปรุงแก้ไข 4. เห็นความประพฤติของตนบริบูรณ์ สมแก่ฐานะแล้วควรบันเทิงใจรักษาความประพฤตินั้นไว้ให้มั่นคง เมื่อประพฤติได้ดังที่แสดงมานี้ ทุกคนจะเป็นคนดีมีคนดีสมปรารถนาทุกประการ เมื่อกล่าวถึงลักษณะของคนดีโดยทั่วไป ไม่เจาะจงฐานะแล้ว คงได้3ประการคือ 1. คิดแต่สิ่งที่เป็นสุจริต 2. พูดแต่วาจาที่เป็นสุจริต 3. ทำการงานที่ดีมีเป็นสุจริต การที่บุคคลประกอบลักษณะทั้งสามนี้ให้ครบถ้วน ก็จำต้องอาศัยหลักก็คือ มันตักเตือนตนเองและพิจารณาตรวจตาตนเองอยู่เป็นเนืองๆอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพระบรมศาสดาได้ตรัสสอนให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเข้าใจใส่ในเอาใจใส่ในกิจธุระของตน ไม่ให้กังวลในกิจธุระของคนอื่น อันเป็นการนอกหน้าที่ ดังอนุสาสนีพุทธศาสนภาษิตที่ว่า อัตโนวะอเวขยะกตานิอักกตานิจะ ซึ่งแปลเป็น เนื้อในความว่าความพิจารณา กิจการของตน ทั้งที่สำเร็จแล้วและที่ยังไม่สำเร็จ ที่ยังมิได้ลงมือทำก็ดี ดังนี้พระพุทธบริษัททั้งหลายผู้หวังความเจริญและก้าวหน้าควรเอาใจใส่ทักท้วง ตักเตือนตนเองพิจารณา ตนเอง และก็ควรตรวจตากิจการของตน ทั้งที่ทำแล้วและที่ยังไม่ได้ทำ ตามโอวาทานุสนี ของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ดังได้ชี้แจงแสดงมา ในโอกาส ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอคุณอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบุญกุศลที่คุณโยมชุติกรบุญเรือง คุณโยมแพทย์หญิง พัฒนี ศรีตกิจ คุณโยมณัชยาตันตกุลและครอบครัว คุณโยมพยาวบุญเลิศและครอบครัวคุณโยมทิพวดีเทศสีแดงและครอบครัวที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในการเทศ ไตรมาสในกัณฑ์ที่ 7นี้ จงเป็นพลวปัจจัย อภิบาลท่านทั้งหลายที่ข้าอาตมาภาพได้กล่าวนามมาแล้วนั้นและผู้ที่ได้มาร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาในพระอุโบสถ หลังนี้ จงปราศจากปัทวะอันตราย ปราศจากทุกโศกโรคภัย และจงบันดาลให้เจริญด้วยอายุวนะสุขะพระ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดประกอบด้วยความชอบธรรม ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ การแสดงพระธรรมเทศนาในไตรมาสกัณฑ์ที่ 7นี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ กวดน้ำยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโตภรโตติโรวนโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุทัตตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสวะโหติยตายทุปปาชติติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาดุขโรคพยาเวราโสกาสันตจุปัตถวะอเนกาตรายาปิวินาสันตุตเตชะสายสิทธานังราปังสติปกยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนจะโภคาวุติจยัสวะสัตวสาจโยจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต